ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ กาแฟค่ะ กาแฟค่ะ คอลลาเจนนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ คอลลาเจน ค่ะ กับนูที นี่ค่ะ นูที ผสมกันนะคะ แล้วก็โกโก้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ โกโก้ นี่ก็โกโก้ค่ะ อันนี้ของหลานนะคะ นี่ค่ะ หลานชอบทานค่ะ โกโก้ ใครที่เป็นพวกโรคหัวจงหัวใจนี่ค่ะ บำรุงหัวใจ บำรุงร่างกายนะคะ นี่ค่ะ ดีค่ะ ของโกโก้ค่ะ ดูแลร่างกายนะคะ นี่ค่ะ ใครที่ชอบทานอันนี้ อร่อยก็เอาช็อกโกแลตจริงนะคะ นี่โกโก้ของเขาโกโก้แท้นะคะ นี่ค่ะ แก้วนี้โกโก้ แก้วนี้กาแฟค่ะ นี่กับนูที ปนกันสามอย่าง อันนี้อย่างเดียว โกโก้อย่างเดียวนี่ค่ะ ถือ
มันอร่อยดีครับ
การันตีการันตีได้ค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยดีครับ
สุดยอดค่ะ นี่ค่ะหลานชาย
สุดยอด
หลานชายชอบทานค่ะ ใครสนใจทักทายนะคะ เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ชอบมากเลยครับ
โกโก้ของซูเลียนค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยค่ะ
แซด เอชยู แอล ไอ เอ เอ็น
คุณนะคะ ใครสนใจทักทายนะคะ
ซูเลียน